สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่อง วันนี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาเปิดในราคา หกร้อย บาททุกรายการนะครับพี่วันนี้ หกร้อย บาททุกรายการส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์นะครับ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ วันนี้ หกร้อย บาททุกรายการมีนอกเหนือราคา สอง รายการนะพี่นะ ที่เหลือ หกร้อย บาททุกรายการเลย เดี๋ยวไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมพร้อมตะกรุดหนึ่งดอกนะครับเลี่ยมมานะครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ พร้อมตะกรุดและก็เป็นพวกชานหมากนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการนี้นะครับผม รายการนี้เอา เก้าร้อย บาทครับพี่เลขสวยรายการที่หนึ่งรายการต่อไปรายการที่สองพระปิดตาแล่บางไผ่นะครับ หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับพี่โอ้โหสวยงามมาก นี่ครับ รายการที่สองนะครับ รายการนี้ปิดตาแล่บางไผ่เลี่ยมกันน้ำนะครับ หลวงปู่จันทร์นะครับ หลวงปู่จันทร์วัดโมลี รายการที่สองนะครับ รายการนี้เอา เก้าร้อย บาทเท่ากันครับพี่ นี่ครับแต่อยากให้พี่เห็นเสี้ยนเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวผมผมส่องเสี้ยนให้หน่อยหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ แล่บางไผ่นะครับเสี้ยนขึ้นอย่างนี้เลย เก้าร้อย บาทเท่ากันนะครับพี่ รายการที่สองนะครับ รายการนี้ ต่อไปนะครับ รายการที่สามนะครับ รายการที่สามเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้วพร้อมตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ รายการที่สาม หกร้อย บาทนะครับพี่ต่อจากนี้หกร้อย บาททุกรายการ รายการที่สี่เป็นหัวแหวนนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ รายการที่สี่นะครับ รายการนี้ หกร้อย บาทต่อจากนี้หกร้อย บาทยาวๆเลยนะครับพี่อันนี้รายการที่ห้า ลงยาแดงนะครับ รู้สึกผมจะได้มาสามวงนะพี่นะ อันนี้รายการที่ห้านะครับ หัวแหวนหลวงปู่ทวดนะครับ ลงยาแดง รายการต่อไปรายการที่หกนี่ครับ อีกหนึ่งวง อันนี้ลงยาเหลืองนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการนี้อ่ารายการที่หกขออภัยครับ รายการที่หกนะครับ ลงยาเหลืองนะครับ นี่ครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดอันนี้เป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อเต๋ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ด้านหลังเป็นอากุมารทองนะครับหลวงพ่อเต๋นี่ท่านเด่นเรื่องกุมารทองมากนะครับนี่ครับสีผึ้งด้านในมีกุมารทองหนึ่งตนนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้กุมารทองหลวงพ่อเต๋นี่คือที่สุดเลยนะพี่นะของกุมารทองนะครับสายกุมารทองนะครับ พ่อเต๋คงทอง รายการต่อไปนะครับรายการที่แปด รายการที่แปด สักครู่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวง วัดหนองกระโดนนะครับ รายการที่แปดนะครับรายการนี้หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน รายการต่อไปรายการที่เก้าเป็นตะกรุด หลวงปู่เอี่ยมนะครับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมรายการที่เก้านะครับเลี่ยมพลาสติก สามห่วงนะครับ นี่ครับ รายการที่เก้านะครับรายการนี้ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมได้มาสองดอกนะพี่นะนี่ครับอีกดอกหนึ่งรายการที่สิบ นี่ครับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม รายการที่สิบนะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดอันนี้เป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับ กับพิมพ์ขี่ไก่ธรรมดานะพี่นะรายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามอันนี้เป็นพระรอดนะครับพี่เป็นพระรอดรายการที่สิบสามนะครับหนึ่งในเบญจภาคีนะครับผมรายการที่สิบสาม รายการต่อไป รายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบสี่เป็นพระกิ่งนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับมีรอยจานเต็มองค์เลยนะครับพี่ พระกิ่ง นี่ครับ ใต้ฐานก็มีรอยจานนะครับ เขย่าเสียงกิ่งดังนะพี่นะแต่ดังไม่มาก รายการที่สิบสี่รายการต่อไปรายการที่สิบห้า พระกิ่งนะครับรายการที่สิบห้า รอยจานเต็มองค์เลยนะครับพี่ ใต้ฐานเป็นชปลนะครับ นี่ครับโอ้องค์นี้เสียงดังกังวานเลยรายการที่สิบห้ารายการต่อไปรายการที่สิบหก อันนี้เป็นกิ่งเนื้อเปียกทองนะครับรายการที่สิบหกด้านหลังตอกชพลชปลแล้วก็ลห้านะครับ ใต้ฐานก็เป็นชปลนะครับรายการที่สิบหก เขย่าเสียงกิ่งดังนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระประจำวันเกิดหรือเปล่านะพี่นะ นี่ครับ หรือว่าเป็นพระกุไหน ไม่ทราบที่นะครับพี่พี่ๆท่านใดดูชอบทักได้ทักมาได้เลยนะครับนี่ครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดรายการที่สิบแปดเป็นล็อกเก็ต พระพุทธชินราชนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้านี่ครับอีกหนึ่งอันครับอันนี้ลงยาดำรายการที่สิบเก้านะครับผมนี่ครับ ความเก่าความสวยนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำรายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้หลวงปู่ทวดเตารีดปั๊มซ้ำ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด พระนางพญากุพิษณุโลกนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ก็หนึ่งในเบญจภาคีเหมือนกันนะครับพี่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ลงรักถักเชือกนะครับพี่รายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์นะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับปีศูนย์แปดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกหนึ่งองค์ครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการนี้ หุ้มกระเช้ามานะพี่นะนี่ครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกเป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับผมเป็นสิงห์งานะครับพี่รายการที่ยี่สิบหกนะครับ สิงห์งานะครับสิงห์งาหลวงพ่อเดิม รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด พระปิดตานะครับผม ยันยุ่งนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อตะกั่วรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับอันนี้เป็นพระผงสุพรรณเป็นเนื้อโลหะเปียกทองนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่สามสิบนะครับเป็นพระนางพญานะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ รายการที่สามสิบนะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดสี่ขอบสตังนะครับพี่ เหรียญลมดำสวยๆคมๆเลยนะครับพี่รายการที่สามสิบเอ็ด หกร้อยบาททุกรายการนะครับพี่รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสองหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รายการที่สามสิบสองนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการต่อไปรายการที่สามสิบสาม หลวงพ่อเกษมเขมโกปีหนึ่งแปดนะครับ รายการที่สามสิบสามนะครับรายการนี้สุสานไตรลักษณ์ลำปาง สวยคมมากเลยนะพี่นะรายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับผมสกลนครนะครับรุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดนะครับ รายการที่สามสิบสี่นะครับเนื้อทองแดงลมดำสวยๆเลยนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้าเหรียญพระพุทธชินราช รายการที่สามสิบห้านะครับเหรียญพระพุทธชินราชด้านหลังเป็นยันอกเหลานะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบหก เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับปีสามสอง อง เปิดโลกหลวงปู่ดูวัดสแกรายการที่สามสิบหก รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด เป็นเหรียญพระเทสโลนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับรายการนี้ นี่ครับ โอ้บ้านนี้เก็บพระสวยมากเลยนะพี่นะเหรียญคมๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับรายการต่อไปรายการที่สามสิบแปดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีศูนย์สาม รายการที่สามสิบแปดนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปีศูนย์สามนะครับมีบ่านะครับพี่นี่ครับ นี่ครับเป็นบ่าขึ้นนะครับครับ นี่ตรงไหนดี เนี่ยครับพี่เป็นติ่งบ่าตรงหูเหรียญนะครับสองข้าง นะครับ รายการที่สามสิบเจ็ด อ่ารายการที่สามสิบแปดขออภัยครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้า เหรียญหลวงพ่อหอมนะครับวัดชากหมากรายการที่สามสิบเก้านะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับจังหวัดระยองนะครับหลวงพ่อหอมชากหมากนะครับสิงห์ท่านก็ ดังอยู่นะพี่นะสิงห์ท่านก็สมคำล่ำลือนะครับ นี่ครับเหรียญท่านก็สวยงามนะครับ รายการที่สามสิบเก้ารายการต่อไปรายการที่สี่สิบอันนี้ผมไม่ทราบที่จริงๆนะพี่นะ รายการที่สี่สิบนะครับรายการนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะนี่ครับว่าเป็นหลวงพ่อท่านใดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้สี่สิบรายการนะครับผม มีนอกเหนือราคาสองรายการนะครับที่เหลือนะครับผมหกร้อยบาททุกรายการเลยนะครับส่งฟรีมีปลายทางนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้านะครับหรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ